อร่อย อร่อยมาก อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ BEAMBAYY Channel วันนี้จะไปกินอะไรดี
กินข้าว
วันนี้ก็จะออกไปกินข้าวที่ตลาดต้นสัก ที่นนทบุรีค่ะ เป็นตลาดที่เปิดใหม่ เดี๋ยวตามไปเลยนะคะ กำลังจะไปตลาดต้นสักนะคะทุกคน ฟิว อันนี้คนขับ Hi ใครบอกแครายรถไม่ติด ไปเจอกันที่ตลาดนะคะ
Few moments later.
ถึงแล้วนะคะ ตลาดต้นสักเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยเนาะ ก่อนจะเข้าก็จะมีแบบเช็คอินแล้วก็สแกน ทุกคนตลาดสะอาดมากมันใหม่ โอ้ย
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นร้านแคนดี้ร้านขนมหวาน น่ากิน นี่ไงที่บอกว่าร้านขนมปัง เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เดี๋ยวเราไปร้านขนม อะไรวะที่มันเป็น เนี่ยทุกคนมันใช้คนละครึ่งได้ด้วยที่เขาบอกว่าต้องรอคิว ที่เป็น
มันคือร้านอะไรอ่ะ
มันเป็นร้านขนม ปังอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เห็นเขารีวิวอยู่ทุกคนเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูด้วยจำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่าอร่อยมาก โอ้ยของกินเยอะมากไม่รู้จะกินอะไรวันนี้เพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ทุกคนอยากกินอะไรอ่ะ โหซี่โครงหมูก็น่ากินดูดิ แซลมอน แซลมอนแซลมอนแซลมอน เนี่ยทุกคนใช้คนละครึ่งได้เยอะมากเกือบจะทุกร้านเลยค่ะ ร้านทำผม ซักผ้าก็มีจ้า มีหมด เดี๋ยวจะพาไปร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเป็นร้านของเพื่อนที่ขายอยู่ที่นี่นะคะ
เอาอ่ะ
นี่ไงร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเลย เป็นร้านของเพื่อนขายอยู่ มีแม่ค้าสวยๆขายอยู่นะคะทุกคน ร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะอร่อยมากมาลองที่ตลาดต้นสัก
Okay.
มีเมนูให้เลือกราคาถูกมากนะคะทุกคนถูกจริงๆได้เยอะ เดี๋ยวจะสั่งเบอร์เกอร์ให้กินแต่ว่าตอนนี้ ไม่รู้จะกินอะไรจริงๆเยอะมาก แต่ก็จะอุดหนุนเพื่อนกันนะคะเพราะว่าอยากกินเบอร์เกอร์น่าจะได้เยอะอยู่ แม่ค้าร้านนี้สะอาดเนาะ เมเปิ้ลถ้าเลือกผักเนี่ยก็คือเลือกได้กี่อย่างก็ได้ใช่ไหม
ได้หมดเลย
ร้านนี้เลือกผักได้หมดเลยนะคะ
อันนี้นะอันนี้เกลือ
แตงกวาดอง ฮาลาปิโน่ฮาลาปิโน่คืออะไรวะแก
พริกดองพริกดอง ไม่ต้องใส่หรอกไม่อร่อย
มันไม่อร่อยหรอ
เออ
แม่ค้าบอกว่า
อันนี้กดนะ
พริกดองไม่อร่อย
อันนี้ มันเปย์ มึงไปกดมันทำไม
ตอนนี้กำลังจะเป็นรูปร่างของเบอร์เกอร์แล้วนะจ๊ะ
ที่เขาให้กดเฉพาะแผ่นนี้
เบอร์เกอร์ก็ได้มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินแต่ว่าตอนนี้ไปเดินดูของก่อนเนาะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมเบื้องที่เมเปิลบอกว่าอร่อยมากค่ะทุกคน
Okay.
มีไส้มะพร้าวด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งทานนะคะ คือสะอาดมากเอาโดยตรงเป็นตลาดที่สะอาดตลาดหนึ่งเลยนะคะทุกคน คนก็ไม่ได้แออัดขนาดนั้น ของกินก็เยอะ ตอนนี้เรื่องไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไร ว่าจะพาเดินดูรอบๆ น่าจะมีอยู่ประมาณ3ประตูนะคะ ที่เป็นทางเข้า โอเค ขอตัวไปหาของกินก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ